เช้าวันแรกที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เดินลงมาข้างล่าง บริเวณนี้คือด้านหน้าทางเข้าทางออกโรงแรมนะคะ เป็นล็อบบี้ ฝั่งนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้ตามพวกเราไปดูนะคะว่าคุณรตีจะพาไปเที่ยวที่ไหนในประเทศสิงคโปร์ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะ เราเดินออกมาด้านหน้าของโรงแรมนี้ค่ะก็มีถนนเล็กๆผ่าน ตรงจุดนี้ แล้วก็ฝั่งโน้น เราก็จะเห็นป้ายโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีสะพานนี่ค่ะเชื่อมตัวอาคารสองอาคารไปหากัน คือด้านโน้นก็เป็นโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินเช่นเดียวกันแต่เขาบอกว่า เป็นห้องที่เป็นเตียง king size หรือเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ เป็นวัดอินเดียค่ะ โซนนี้ทั้งโซนเลยเป็น Little India คืออินเดียทาวน์นั่นเองนะคะ หรือเมืองอินเดียในประเทศสิงคโปร์ค่ะ ถัดมามุมนี้นะคะอยู่ติดกับโรงแรมเลย ตรงเนี้ยเป็นร้านสะดวกซื้อ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ ที่นี่ เป็นเหมือนเล็กๆกันนะคะ นะคะ มีอยู่ประมาณนี้ นะคะ เป็นร้านไม่ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถเขาบอกว่าจอดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ มองออกไปการจราจรตามถนนก็ไม่คับคั่ง อย่างเมื่อวานเรานั่งแท็กซี่แกร็บมานะคะคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ย เนื้อที่ของเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะประเทศเท่าที่เราดูนี่ จะกว้างประมาณ เจ็ดร้อยกว่าตารางกิโลเมตรนะคะแล้วเขาจำกัดรถยนต์ด้วยในประเทศนี้รวมรถยนต์ทุกชนิดเขาบอกว่าไม่ให้เกินหนึ่งล้านคันถ้าใครจะซื้อรถยนต์ ที่จำนวนเกินหนึ่งล้านคันไปแล้วก็ต้องเข้าคิวรอแล้วก็ประมูลเอาว่า ใครจะได้คิวต่อไปประมาณนี้นะคะแล้วเราสังเกตดูการจราจร ก็ไม่ได้คับคั่งไม่ได้ติดขัดนะคะ ตามถนนต่างๆรถยนต์ก็วิ่งได้เรื่อยๆ หลังจากที่พวกเราเดินออกมาจากโรงแรมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยฝั่งด้านโน้นตามที่คุณรตีบอกไปแล้วก็คือเป็นโรงแรม Hilton Garden Inn เช่นเดียวกัน แต่เป็นอาคารที่มีเตียง king size นะคะ เป็นห้องที่มีเตียง king size ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นเอเจนซี่สำหรับนำเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเขามีนำเสนออะไรบ้าง แล้วพวกเราอยากจะดูอะไรอยากจะถามอะไรจากเขา เข้าไปดูค่ะ ดูโฆษณาของเอเจนซี่นำเที่ยวเหล่านี้นะคะ มีที่ไหนบ้าง อันเนี้ยเซนโทซาเกาะเซนโทซา cable car สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์หรือว่าประเทศใกล้เคียงนะคะ ตรงนี้ก็มีรถ Hop on Hop off มีแพ็กเกจเที่ยวประเทศต่างๆด้วย โอ้ยแพ็กเกจเที่ยวประเทศไทยก็มี เห็นไหมคะ เนี่ย Thailand Tour Package ตรงนี้ ว้าว ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ย ประเทศไทย <laughs> นะคะ ก็มีโฆษณาการท่องเที่ยวประเทศต่างๆ แล้วก็ประเทศใกล้เคียง ประเทศสิงคโปร์นี่แหละค่ะ เดินจากโรงแรมนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ด้านหน้าโรงแรมก็จะเป็นวัดอินเดีย ตรงนี้นะคะ วัดสวยเลยค่ะ ถนนนี้ก็จะเป็นถนนที่เรียกได้เลยว่าเป็นเมืองอินเดียเลยนะคะในโซนนี้เขาเรียกว่า Little India ดูนะคะ มองไปด้านไหนมุมไหน ก็เป็นอินเดียทั้งนั้นเลยนะคะ วัดตรงเนี้ยวัดอินเดีย ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านขายของขายดอกไม้ขายของไหว้ที่เอามาใช้ในวัดนี้นะคะนะคะ เขาบอกว่าก่อนจะเข้าไปในวัด แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถอดรองเท้าด้วย แล้วก็สามารถใส่ถุงเท้าเดินเข้าไปได้นะคะดูค่ะ ถ้าใครอยากเข้าไปด้านในก็ถอดรองเท้า แล้วก็เดินเข้าไปไหว้ด้านในนะคะ เราเดินชมมาเรื่อยๆนะคะ เดินผ่านวัดอินเดียมา เดินไปตามถนนสายนี้ ดูค่ะ เขาประดับประดาตกแต่งถนนสวยงามเลยนะคะทำเป็นซุ้มเป็นดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของอินเดียเลย เนี่ย ซึ่งโซนนี้เขาเรียกว่า Little India India Town <laughs> เมืองอินเดียเล็กๆที่หนึ่งในประเทศสิงคโปร์นี่แหละค่ะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ชมความสวยงามของถนนที่เขาตกแต่งประดับประดาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆค่ะ เดินตามถนนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะ รถราก็วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่มีการจราจรติดขัดเลยนะคะ เดินมาถึงจุดนี้ค่ะ ไฟเขียวให้คนข้ามถนนได้นะคะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ดูถนนสวยงามเลย นะคะ เดินชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ ฝั่งนี้มุมนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้นะคะ ถนนฝั่งโน้น นะคะ ร้านขายสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมาย ล้วนแต่เป็นอินเดียทั้งนั้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ รถในซอยนี้ถนนนี้ โอ้ ร้านนี้ขายสิ่งของสารพัดเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ด้านโน้นเป็นมัสยิดนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านขายของ ด้านโน้นเป็นมัสยิดค่ะ ดู นะคะ ไฟจราจรมีอยู่ทุกระยะค่ะ ดูถนน แล้วเขาตกแต่งอย่างเงี้ย ยาวไปจนถึงฝั่งโน้นเลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะมุมนี้ก็เป็นร้านอาหารอินเดีย ร้านขายของขายอาหารอินเดีย และตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้า นี่ค่ะ ห้างใหญ่เลย นะคะ เดินมาถึงจุดนี้นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าห้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ด้านโน้นเป็นมุสตาฟาเซ็นเตอร์ ดูค่ะ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เลย นะคะอยู่ด้านหน้าเรานะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศถนนนี้ไปเรื่อยๆอยู่หน้าห้างสรรพสินค้ามุสตาฟานี่ค่ะ รถราก็วิ่งผ่านไปมาเหมือนเป็นวันเวย์นะคะ ด้านหน้าหรือด้านล่างของห้างมุสตาฟาเซ็นเตอร์นะคะ บรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านขายสิ่งของต่างๆร้านขายทองขายเพชร แล้วก็บริเวณนี้ก็เหมือนเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ มีรถจอดอยู่ ข้างทาง แล้วก็เป็นวันเวย์ค่ะ และบริเวณนี้ก็มีถังขยะตั้งวางเรียงรายเป็นระยะระยะนะคะ เท่าที่เราสังเกตดูเวลาเราเดินตามถนนหนทาง ไม่ค่อยมีขยะเกลื่อนกลาดเท่าไหร่ เนี่ยเพิ่งเห็นถุงพลาสติก บนถนนนะคะ แต่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นมุสตาฟาคาเฟ่ มาดูฝั่งนี้นะคะ ช่องนี้เป็นทางเข้าที่สอง ของห้างมุสตาฟาคาเฟ่นะคะ